สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เรามาทดสอบ sniper นะครับ หรือจริงๆแล้วมันคือปืนไรเฟิลนะครับ โมเดลทรงคล้ายๆกับทรง ซี แซด นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้แท้ๆนะครับ น้องๆ หนูๆ จะเรียกกันว่าปืน sniper sniper นะครับ เวลาลูกค้า inbox หรือแชทถามเข้ามา จริงๆแล้วตัวคำว่า sniper เนี่ยเอาไว้เรียกตัวบุคคลที่ยิงปืนนะครับ ส่วนตัวปืนเนี่ยมันก็คือปืนไรเฟิลนะครับ ตัวนี้ ถ้าเทียบรุ่นแล้วก็ จะออกทรงคล้ายๆทรงพวก Winchester Remington นะครับ ก็แล้วแต่จะ ชอบกันเลยนะฮะว่าจะเรียกอะไร แต่อย่างนี้ในรหัสรุ่นของปืน Doublebell รหัสรุ่นจะใช้รหัสรุ่น วี เอส อาร์ สิบ นะครับ สองศูนย์สอง นะครับ มันมี สองศูนย์หนึ่ง จะเป็นสีดำล้วนพลาสติกนะครับ ราคาก็คือจะเป็นตัวพันท้ายจะเป็นพันท้ายพลาสติกสีดำนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นไม้แท้ๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนี้นะฮะ ราคา หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไม้แต่ละตัวก็จะมีลวดลายสวยงามต่างกันไปนะครับ นี่ทำจากไม้แท้ๆนะครับ แต่ชุดยิงสำหรับตัว สองศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสีดำนะพันท้ายสีดำจะเป็นพลาสติกจะเบากว่านี้นะครับ ตัวนั้นจะเป็นอ่าพลาสติก ชุดยิงจะเป็นชุดยิงเดียวกัน ซึ่งตัวนี้เป็นพันท้ายไม้ชุดยิงก็เป็นชุดยิงเหมือนกันเลยครับ ภายในก็จริงๆแล้วโรงงานทำมาชุดลูกสูบนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ ชุดลูกสูบ ชุด guide rod ชุดแบริ่งทุกอย่างเป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าอลูมิเนียมโลหะแล้วนะฮะ แต่วันนี้เราทำการอัปเกรดกระบอกนี้ให้เป็นปืนที่มีความแม่นยำนะครับ หลักๆคุณลูกค้า ต้องการความแม่นยำ ซึ่ง อ่าสปริงเนี่ยไม่ได้อัพแรงแบบเอาแรงหกร้อยบวกอย่างนี้นะครับ นี่คือความแรงเดิมๆจากโรงงานที่อยู่ห้าร้อยบวก ซึ่งใช้เราใช้สปริงเดิมวันนี้นะครับ ทีมงานเราใช้สปริงเดิม แล้วก็สิ่งที่เราอัปเกรดคือชุดลั่นไกลูกสูบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของแต่งมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ ตัวปืนถ้าเป็นปืนจากโรงงานเนี่ยเรามีรีวิวใน YouTube แล้วเพื่อนๆลองไปหาดูได้นะครับ วี เอส อาร์ สิบ สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์สอง จากโรงงานมาเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่ามีปืนมีชุดยิงมีขาทรายมีแมกกาซีนนะครับมี speed loader ให้มาในกล่อง และกล้องที่เห็นอยู่ตรงนี้มันคือกล้องที่ เป็นตัวแต่งก็คือเป็นกล้องยี่ห้อ Swampdeer นะครับที่เราใส่อยู่นะเป็นกล้องตัวท็อปท็อปราคาก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้มีรับประกันให้สามปีนะครับ สามารถใส่กับปืนบีบีกันหรือว่าปืนพวกปืนทรงลูกกดได้ครับปืนจุดสองสองหรือปืนลมพวกนี้ได้นะก็เป็น แบรนด์ชั้นนำอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ตัวกล้องมีตัวเขาเรียกว่าตัวบังแสงนะครับให้ด้วย มีตัวขยายกำลังขยายปรับหลาได้ถึงสองร้อยนะครับสองร้อยหลาแล้วก็ซูมได้เก้าเท่านะครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทวิธีการปรับกล้องก็จะง่ายมากนะครับว่าบิดมือหมุนได้จากบนและล่างตัวนี้เลยนะอันนี้คือเฉพาะตัวกล้องนะ ปืนตัวนี้เป็นปืนแต่งและคุณลูกค้าซื้อกล้องเพิ่มให้แต่งแม่นยำใส่ท่อรีดนะครับใส่ท่อรีดเพิ่มเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนชุดลั่นไกให้แข็งแรงขึ้นนะครับเปลี่ยนชุดลั่นไกให้แข็งแรงขึ้นตัวกล้องเดิมๆจากโรงงานจะเป็นกล้องหน้าสี่สิบเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นกล้องตัวธรรมดาก็คือไม่มีไฟไม่มี option ปรับอะไรเลยอันนี้คือของแถมเดิมๆที่มาจากโรงงานก็คือเป็นเซตนี้แต่นี้ซื้อกล้องเพิ่มนะครับวันนี้สาระสำคัญของตัวนี้เราจะพามา ยิงกับลูก Tracer นะยิงกับลูกที่มันยิงลูกเรืองแสงได้เราจะใส่ Tracer แล้วยิงให้เพื่อนดูนะครับก็ อันดับแรกเลยเรามาอธิบายเรื่องของแต่ง ของที่เราแต่งไปนะครับ คือชุดนี้ ท่อรีดนะครับท่อรีดของเราเนี่ยมันจะเป็นท่อ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับคือเป็นท่อยาวหกร้อยห้าสิบ มิลซึ่งคุณลูกค้า request มาว่า ไม่ต้องการให้ท่อมันเลยนะมันเลยตัว ท่อเดิมนะครับนี่ก็จะเป็นท่อรีดนะครับท่อนิกเกิลหรือท่อสแตนเลสของเรา ส่วนท่อเดิมของปืนนะครับจะเป็นท่อทองเหลืองแบบนี้ นะฮะท่อท่อทองเหลืองแบบนี้ ท่อเดิมนะครับท่อเดิมของปืนประมาณนี้ นะ อันนี้ของเดิมนะ เราทำการถอดเอาของเดิมเนี่ย ไปตัดนะครับคือเอาท่อรีดตัวนี้ไปตัดให้ได้ไซส์เดิมนะนี่คือลูกค้า request มาตัดให้ได้ไซส์เดิมแล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือเรากรีด แล้วก็ปาดปากทำ milling ปากท่อนะครับให้มันใส่กับตัวปืนนี้ได้ดังนั้นท่อที่เราสั่งมาก็จะเป็นท่อพิเศษแล้วก็มาตัดอีกทีนึงนะตัดทำ modify ให้อีกทีนึงท่อเดิมจากโรงงานจะเป็นท่อประมาณ หกจุดศูนย์ห้า หรือ หกจุดศูนย์หก นะครับท่อรีดที่เราใส่อยู่จะเป็นท่อขนาด หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับเพื่อบีบความแม่นยำเพิ่มเพิ่มเติมให้กับตัวปืนนะครับนี่คือท่อนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทที่เราแต่งไปนะครับและชิ้นที่สองที่เราแต่งไปมันจะเป็นในเรื่องของชุดลั่นไกครับ ชุดลั่นไกตัวปืนเดิมๆตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ของเดิมอันนี้อันนี้ขออภัยนี่ของแต่งของแต่งหยิบผิดหยิบผิดอ่ะอันนี้เอาตัวนี้ก่อน ของเดิมจากโรงงานนะครับของเดิมจากโรงงานจะเป็นตัวนี้ครับอลูมิเนียมนะครับคือนี่คือสะพานสะพานไกนะครับอันนี้เป็นตัวกระดกนะครับสองตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดิมๆจากโรงงานมานะถือว่าทนแล้วนะอลูมิเนียมเกรดดีนะครับเกรดแข็งแต่สิ่งที่ปืนตัวนี้เราใส่อัปเกรดเข้าไปเราจะใส่เป็นเหล็ก นะเป็นเหล็กกล้านะครับเหล็กอย่างดีตัวนี้ชุดนี้นะครับ อันนี้จะถูกออกแบบมาใหม่เพื่อเขาเรียกว่า ปรับให้ปืนเนี่ยมีการความแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะเป็นชุดลั่นไกแบบ ซี เอ็น ซี แบบนี้ นี่ คือของเดิมจากโรงงานมาสำหรับ วี เอส อาร์ สิบ นะครับเพื่อนๆดูนะอันนี้คือแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กนะฮะ ดูดไม่ติดนะแต่ถ้าเป็นชุดอัปเกรดเนี่ย แม่เหล็กจะดูดติดหมดเลยทุกชิ้นนะครับ ครับ อ่าตัวนี้เราใส่อยู่ในปืนนะครับก็คือตัว สะพานไกหรือคานกลางนะครับแล้วก็ตัวแกน stopper ที่เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ตัวเชียร์กระดกที่เป็นเหล็กนะครับอันนี้ก็คือชุดนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ของเดิมจากโรงงานเราก็คืนคุณลูกค้าไปนะครับ ส่วนตัวที่แต่งเพิ่มเติมในตัวนี้ อันนี้เป็นของเดิมคือชุดลูกสูบนะครับกับ guide rod สปริงอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะ ส่วนตัวที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ เป็นท้ายแบริ่งมี bush นะครับมี bush สำหรับคลายสปริงให้ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทและตัวลูกสูบที่เราแต่งใส่เข้าไปจะเป็นลูกสูบสแตนเลส ตัวหน้าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ตัวท้ายจานท้ายจะเป็นสแตนเลส สแตนเลสกับเหล็กเวลามันเกาะกันนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรง เวลาเรายิงมันก็จะเพิ่มเพิ่มเติมในเรื่องของความแข็งแรงและความลื่นให้คุณลูกค้านะครับ ส่วนนี้คือของเดิมที่มาจากโรงงานเราก็ถอดออก คอนเซ็ปต์ของปืนตัวนี้คือแม่นยำแล้วก็ทนนะครับ ก็คือมีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้าไป และถ้าใครอยากเท่เพิ่มขึ้นมาอีกนะอันนี้สำหรับตัวนี้เป็นชุดคันลังตัวนี้นะครับ คันลังแต่งตัวนี้ ซึ่งคุณลูกค้ากระบอกนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เอาแค่นี้พอก็ แต่นี้เรามีของแต่งแบบคันลังพิเศษนะครับ ก็จะดูเท่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้นเท่ขึ้น เป็นสแตนเลส อ่า เป็นอลูมิเนียมขออภัย ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ง่ายเลยครับสำหรับคนแต่งปืนแรง
อ่า นี้ช่าง sniper มาถ่ายรีวิวกับเราเลยนะครับ ช่างเท่ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาปิดตูดนะครับ ที่เอาไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นฝา ซี เอ็น ซี นะครับ จะเอาไว้ใส่คู่กับตัวคันลังนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี้จะทนขึ้นนะ ก็เป็นของแต่งให้มันดูแข็งแรงขึ้นเท่ขึ้นนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยว ส่วนตัวนี้ตัวปืนนะครับ มันจะมีตัว ไอตัวฝาปิดอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับสำหรับปืนรุ่นนี้เนี่ย ไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์นะ ถ้าเกิดใคร ถ้าเป็นอย่าง เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง เอ็ม บี เอ็ม ยี่สิบสี่ อะไรพวกนี้ทางร้านเราจะต้องทำกลึงหรือว่า ซี เอ็น ซี เป็นตัวอะแดปเตอร์มา แต่สำหรับตัว วี เอส อาร์ สิบ นะครับ เพื่อนๆครับ เขามีฝั่งนี้เขามีเกลียวที่โรงงานทำมาให้เรียบร้อยเลย ก็คือถอดฝาตัวนี้ออก เราค่อยซื้อเก็บเสียงมาใส่อ้อ silencer เก็บเสียง เพื่อนๆครับ เขาเตรียมไว้ให้ผมอยู่ นี่ ใส่ได้นะครับ ถ้าต้องการความสวยงามเพิ่ม ทีนี้ ถ้าใครไม่ต้องการที่จะตัดท่อนะครับ คือท่อมันจะมีความยาว ท่อเดิมที่เราตัดท่อสแตนเลสที่อยู่ข้างในนะครับ มันจะยาวออกมาประมาณตรงนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ มิล มันจะอยู่ประมาณครึ่งเก็บเสียง ถ้าเกิดใครอยากใส่ในส่วนของตัวท่อที่เป็นท่อยาว เพิ่มเติมความแม่นยำมาเนี่ย ก็แจ้งเราได้ เราจะใส่เป็นท่อยาวให้คุณลูกค้าออกมาเลย ขออภัย ขออภัย ท่อของเรานะครับ ท่อของเรามันจะยาวเกิน อ่ะ รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่ยาวเกิน เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู ท่อมันจะเป็นท่อที่ยาวเกินตัวปืนนะครับ อ่า ใส่เก็บเสียงแล้วก็ยังยายังเลย ยังเลยอยู่ ยังเลยอยู่ ดังนั้น อ่า มันไม่เหมือนกับตัว เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง เอ็ม บี ศูนย์ห้า เอ็ม บี ศูนย์แปด เนาะที่ว่าใส่แล้วมันอยู่ครึ่งเก็บเสียง อันนี้ผมไปเอาท่อยาวมานะ ท่อจริงๆจะให้ดูมันเป็นอย่างนี้ครับ ท่อหกร้อยห้าสิบมิล ถ้าใครต้องการใส่ อันนี้เรือน hop นะฮะ เรือน hop หรือว่าตัวปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นท่อมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ อ่า เมื่อกี้แจ้งข้อมูลผิดแก้ไขนะครับ คือท่อของปืนเนี่ยถ้าเป็นท่อหกร้อยห้าสิบมิลเนี่ยก็ยังเลยออกมาเก็บเสียงตัวนี้นะครับ ดังนั้นจะมีถ้าเกิดใครต้องการใส่ท่อยาวที่สุดเท่ากับเก็บเสียงเนี่ยแจ้งเราได้นะครับ เราก็จะทำการตัดให้มันเท่ากับเสมอกับปลอกรถไอเก็บเสียงให้นะครับ ปลอกปลายเก็บเสียงให้ แต่อันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใส่เก็บเสียงเนาะมันก็จะได้เพิ่มความดุดันความยาวขึ้นมาอีก ถ้าท่อยาวนี่จะราคาก็บอกตรงว่าราคาเดิมนั่นแหละครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ไม่ได้มีราคา เพิ่มอะไรนะครับ จริงๆคือท่อมันราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณลูกค้าไม่ต้องการยาวเกินอยากได้เท่าเดิมเราก็เลยเอาไปตัดนะครับ ตัด ตัดออก อันนี้ในส่วนของแต่งเพิ่มเติมก็จะมีประมาณนี้ มีคนหลายคนถามเข้ามาในเรื่องของปืน sniper ตัวนี้แต่งอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีแต่งแม่นยำแต่งทนนะครับ แต่งแรงแต่งสวยงาม ข้อมูลถ้าเกิดตัวนี้อยากจะให้มันแรงขึ้นมาอีกเป็นที่ห้าร้อยห้าสิบบวกหรือเกือบถึงหกร้อยเนี่ย เรามีสปริงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เอาใส่เพิ่มเข้ามากับท่อยาวตัวนี้มันก็จะได้แรงลมเพิ่ม ดังนั้นความแรงมันก็จะเกือบเกือบหกร้อยนะประมาณหกร้อยไม่เกินนะประมาณหกร้อยไม่เกิน อันนี้ข้อมูลที่ทางช่างผู้ประกอบนะช่างที่เป็นคนแจ้งเราไว้อ่ะสำหรับตัวนี้เรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ แมกกาซีนจะอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ ในการทดสอบนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ในการทดสอบ ตัวนี้นะลูกสองสิบนะ แต่ตัวปืนเนี่ยมันแรงที่ห้าร้อยบวกนะครับ ดังนั้น ผมอยากจะแนะนำให้คนที่ เล่นปืนตัวนี้เริ่มต้นที่ลูก ศูนย์จุดสองห้า ไปเลย แต่ถ้า ศูนย์จุดสองห้า ยิงไปแล้วยังแกว่งยังส่ายแนะนำครับ ขยับ ศูนย์จุดสามสอง สามสิบ ไปเลยก็ได้ หนักสุดก็จะมี ศูนย์จุดสี่ห้า มาแล้วนะ ลูกปืน ศูนย์จุดสี่ห้า ก็มีมานะ มันจะมี สองสิบ สองสาม สองห้า เนี่ยเริ่มต้น สองห้า ไป สองห้า สองแปด สามสิบ สามสอง นะครับ สามหก สี่สิบ แล้วก็ สี่ห้า แต่โดยทั่วไปก็เริ่มต้นที่ สองห้า ก่อน สำหรับความแรงประมาณ ห้าร้อย นะฮะโหลดลูกเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ไม่เยอะนะ เพราะว่าผมจะเทสความแรงด้วยลูก สองสิบ แต่เซตของปืนตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าเราจัดเป็น ศูนย์จุดสองห้า ให้แล้วนะครับ ศูนย์จุดสองห้า เดี๋ยวส่งไปพร้อมกับปืนวันนี้ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความความแรงกระสุนกันนะครับ ความแรงกระสุน คือสปริงเป็นสปริงเดิมโรงงานนะครับ ความแรงเรา จะได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ คือ เราได้เรื่องความทนความแม่น แต่เรื่องความแรงไม่ได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวสปริงเองเนี่ยมันเป็นสปริงเดิมจากโรงงานเนาะ เรา เน้นเรื่องความแม่นยำสำหรับตัวนี้ นะครับ อ่ะ ถ่ายความแรงไว้ก่อนทั้งที่ อ่ะโอเคครับ กล้องเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ มันก็จะมีปุ่มให้กดถ่ายรูปไปด้วยนะฮะ ก็เลยถ่ายรูปความแรงไว้ก่อน เผื่อคนมาถามเรื่องความแรงในแชท สำหรับกล้องเล็งผมลืมแจ้งไปอย่างหนึ่งมันมี option นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องพอจะมองเห็นป่ะนี่ประมาณนี้ เส้นเล็งนะครับ จะมีสีแดงแล้วก็ สีเขียวแบบนี้ อ่า เส้นเล็งก็จะเล็งง่ายนะครับ ประมาณนี้ มีไฟปรับแสงเพิ่มเติมให้ได้นะครับ นี่ จะเอาเข้มเอาอ่อนแค่ไหนปรับได้ห้าระดับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของความแรงถ้า นะครับถ้าใช้ไปลูก ศูนย์จุดสองห้า มันจะแรงเหลือเท่าไหร่ คือถ้าลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ แรงอยู่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ ลูก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยความแรงจะลดลงประมาณ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ผมจะกดเอาลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ออกก่อนนะ อันนี้แม็กมีลูกแล้วนะฮะ ศูนย์จุดสองศูนย์ เดี๋ยว ศูนย์จุดสองห้า นะครับ จะเป็นลูกแบบเรืองแสง ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปยิงดูกลุ่มลูกกระสุนข้างหลังด้วย วิธีการก็คือเราจะใช้ Tracer เรืองแสง ไอ้ลูกค้าไม่ได้สั่งนะ แต่ผมทำเป็นรีวิวเอาไว้ทดสอบ อ่า มาใกล้ๆนิดนึงครับช่าง ตัวนี้อยู่ที่พันหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็น Tracer ของ ห้า เค ยู ยิงลูกเรืองแสงแดงเขียวได้หมดนะครับ แต่ที่นิยมใช้ก็จะเป็นลูกสีเขียว ตัวนี้ใส่กับ ในกล่องนะ มันจะมีตัว ที่ใส่กับตัวอะแดปเตอร์ของปืน เอ็ม โฟร์ หรือปืนไรเฟิลทั่วไปได้เลย แต่ถ้าเกิด จะใส่กับปืนสั้นเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ก็เปลี่ยนแค่ฝา เปลี่ยนแค่ฝา ตัวนี้เราขายดีมากกับพวกปืนสั้น ดับเบิลยู อี หรือพวกปืนสั้นจีนนะครับ ก็คือเปลี่ยนฝาอะแดปเตอร์ แต่วันนี้เราจะใช้ยิงกับตัว ปืนไรเฟิลนะครับ มันจะมีตัวชาร์จในกล่อง ในกล่องเนี้ยมันจะมีอะแดปเตอร์ให้เปลี่ยนสองตัว แล้วก็มี หัวชาร์จให้แบบนี้ นะครับ หัวชาร์จ เวลาชาร์จไฟแดงก็จะขึ้นนะครับ ถ้าไฟเป็นไฟดับก็จะเป็นเต็มนะครับ ทีนี้วันนี้เรามายิงทดสอบกันด้วย Tracer เวลาเราจะเปิดใช้งานให้เรากดปุ่มก่อนนะครับ ตรงนี้ปุ่มสีเงินนี่นะ มันจะดังติ๊ด อ่า อันนี้คือเปิดใช้งานนะครับ แล้วเวลามีลูก เวลามีลูกวิ่งผ่าน วิ่งผ่านนะครับ วิ่งผ่านตัวเซ็นเซอร์ในนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ย มันจะมีลูกจะเกิดแสงขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่ตัวเนี้ยไปยิงกับปืนของเรา ถ้าปิด อ่ะ ถ้าปิดทำไง แจ้งก่อน เดี๋ยวบอกไม่บอกวิธีปิดอีก กดครั้งเดียวนะครับ มันจะดังสองครั้ง อ่ะ มันจะดังตืดๆอย่างนี้คือปิด อันนี้เราเปิดก่อน โอเค นะครับ แล้วก็มาขันเข้าเกลียวปลายตรงนี้ได้เลยนะ เวลาขันเกลียวขันเกลียวให้สุดนะครับ ให้แน่นทั้งหน้าและหลัง เพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันไม่ตรงลูกกระสุนจะถากกับตัววัสดุ เรืองแสงของของตัว Tracer นะครับ อ่ะ ทีนี้ใส่ลูกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ วัดความแรงด้วย แล้วก็ไปยิงทดสอบกลุ่มกระสุนด้วยนะฮะ Tracer เรามีอยู่สองแบบนะครับ มีรุ่นนี้ด้วยนะครับ ตัวเมื่อกี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป็นตัว Speed Tracer แบบนี้ อ่ะ ผมเอาไปชาร์จแบตไว้ เดี๋ยวเราทดสอบความแรงตัวนี้ก่อน ก็เพิ่งเป็นคลิปวิดีโอแรกเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆนะครับ ที่ผมเอามายิงกับตัว Tracer เรืองแสงนะ ปืนทรงไรเฟิลตัวนี้นะ เนี่ยเวลาเรายิงนะ สังเกตที่ปลายตรงนี้นะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ มันจะมีแสงเกิดขึ้นตรงที่ Tracer นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เปิดเครื่องวัดก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้ห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ พอเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า จะแรงอยู่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้ อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ลมค่อนข้างนิ่งนะ ลมค่อนข้างนิ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิถีลูกกระสุนที่มันวิ่งจาก Tracer เรืองแสง เราไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยวันนี้ มาครับโอเค ระยะที่ผมจะยิงคือประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ โอ้โห ลูกวิ่งดีมาก ขออีกทีนะฮะ
ครับภาพในครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้กล้องไปอยู่ข้างหน้า อ่ะ เดี๋ยวผมขยับ hop up จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ hop up จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลื่อนง่ายมากนะครับ เมื่อกี้คือลูกมันมุดลงนะครับ ตากล้องบอกว่าให้ปรับ ก็คือดันมาด้านหลังนะครับ เอ่อ ดันมาทาง ทางตัวปืนนะครับ ลูกมันจะเหินขึ้น เดี๋ยวผมลองปรับสุดดูนะ ว่าลูกมันจะวิ่งยังไง เพื่อลองดูนะครับ ดูวิธีลูกก่อน อ่า นี่เห็นไหมครับ คือนี่ผม ผมดันมาทางตัวผมนะ ลูกที่วิ่งคือมันจะวิ่งเป็นวิถีขึ้นข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเหินขึ้นข้างบน อ่ะ ทีนี้มันเหินไปเราทำไงเราดันไปด้านหน้าครับ คลายไปด้านหน้า อ่ะ แล้วเราลองมายิงดู อ่า นี่ตรงนะ อันนี้ตรงนะครับ สมมุติว่าเราดันไปหน้าสุด อ่า ดันไปหน้าสุดเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมันจะโค้งลง โค้งพุ่งลงนะ แบบเนี้ย อ่า โค้งพุ่งลง ดังนั้นเราต้องหาจุดที่ลูกกระสุนขนาดเบอร์ ศูนย์จุดสองห้า มันชอบก็อาจจะเลื่อนมาอีกสักสเกลนึง แล้วลองยิงดู อ่า อันนี้เหินไป เหินไปนิดนึงก็ดันไปได้อีกสเกลนึงนะครับ นิดเดียวกึกนึง ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็เหินขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงขึ้นมาบ้างละ อ่า ตรงละ เดี๋ยวให้กล้องถ่ายตรงข้างหน้าของ Tracer นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ก่อนหมด ยิงให้ชมอีกทีนึง ลูกวิ่งโคตรตรง อ่ะประมาณนี้นะครับหอมปากหอมคอสำหรับปืน ทรง VSR สิบ ของค่าย Double Bell ทำการปรับแต่งแม่นยำแต่งทนนะครับอันนี้ต้องขอแบบแม่นๆแล้วก็ขอทนนะคุณลูกค้านะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอแล้วกันครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็แคปหน้าจอแล้วทักแชทเข้ามานะครับอะไรแต่งอะไรปรับแต่งที่ร้านเรามีทุกอย่างนะครับสำหรับปืนทรงนี้โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถ add Facebook add ไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับแตะตรงชื่อคลิปเลยครับมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นนะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ